สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับ ยาตีมคัดสรรเป็นรายการที่จะได้คัดสรร ธุรกิจมุสลิม ร่วมกันสนับสนุนสร้างการรับรู้เพื่อพัฒนาแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จ พี่น้องที่รักครับวันนี้ ผมถือโอกาส ดีอย่างยิ่งที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนร้านอาหาร ซึ่งมีเชฟฝีมือดีอยู่ร้านหนึ่ง เป็นเชฟโรงแรมระดับโลกทีเดียวนะครับ มีประสบการณ์เนี่ยทั้งอาหารฝรั่งเศสอิตาเลียนอาหารยุโรป เมดิเตอร์เรเนียนซึ่ง น้อยคนนักที่จะได้มีประสบการณ์เช่นนี้ ผมคิดว่า ท่านที่ได้มาชิมมาทานอาหารที่นี่เนี่ย ต้องกลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือ ความสวยงามของอาหารหรือแม้แต่ บุคลิกลักษณะของตัวเจ้าของร้านทำให้ดึงดูดให้เรากลับมาสนทนาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับผมพูดถึงเชฟอะหมัด ซึ่งเป็นเชฟที่ คุณภาพอีกท่านหนึ่งประดิษฐ์ประดอย เมนูอาหารเพื่อที่จะได้นำเสนอให้กับ พี่น้องมุสลิมแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้เก็บความรู้ไว้โดยส่วนตัวเท่านั้นเขายังเผยแพร่แล้วก็ได้สอนผู้คนเพื่อให้ได้ผลิตอาหารขึ้นมาให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ ดูซิว่าเมนูเด็ดๆเนี่ยจริงๆแล้วพิซซ่าเตาฟืนเนี่ยสำคัญมากหรือแม้แต่น้ำเกรวี่สเต็กต่างๆของเขาเนี่ยเป็นที่เลื่องลือกันทีเดียว ใช่ครับที่ตั้งที่นี่ก็คือปั๊มบางจากเลียบทางด่วนนี่เองเยื้องๆกับมัสยิดซีรอหลอแหลนนี่แหละครับ วันนี้ไปคุยกับเชฟอามัดกันไปติดตามรับชมครับ อัสสลามุอะลัยกุม
Oh,
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาในร้านคาปูโยดาเป็นร้านที่ กว้างขวางนะไม่โตนะแต่พอเหมาะพอควรพอดีพอดีครับที่นี่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับตั้งอยู่ในปั๊มบางจากเลียบทางด่วนนี้เยื้องๆกับมัสยิดซีรอ
ใช่ครับ
นะไม่ไกลนักนะฮะ จะได้คุยกันนะครับผม บอกตรงนะครับผมภูมิใจกับเชฟคนนี้มาก เชฟมุสลิมเราและประสบการณ์เนี่ยวันนี้จะได้คุยกันว่าไปไปต่างประเทศไป ไปทำอาหารโรงแรมใหญ่ๆไปผลิตอาหารเมนูใหม่ๆ เรียกว่าทั้งเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะฝรั่งเศสยุโรปอิตาเลียน โอ้โหไม่ธรรมดาเชฟคนนี้ฮะ พบกับ เชฟชื่อดังคนนี้ เชิญครับแนะนำตัวเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ เชฟอามัดนะครับเจ้าของร้านอิตาเลียนนะครับคาปูโยดานะครับผม
ครับ
ก็มีความยินดีมากที่วันนี้ที่ YateemTV ให้เกียรตินะครับมา เรียกว่าอะไรนะมานั่งสนทนา
ครับ
การทำอาหารของเชฟหรือว่ามาถ่ายทอดความรู้ที่เชฟได้ไปประสบการณ์มา
ครับ ผมขออนุญาตเชฟอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ครั้งที่แล้วถ่ายพอดีโควิดแรงเลยช่วงนั้นเนี่ย <laughs> ก็ปิดแมสกันตอนนี้เบาบางลงแล้วเนี่ย
อ๋อวันนี้
มีพี่น้องผู้ชมรายการเนี่ยเขาเขาอยากจะเขาอยากจะเห็นหน้าเชฟนะ
อ่า อยากอยากเห็นหน้าเชฟใช่ไหมครับได้เลยครับขออนุญาตถอดเลยนะครับอ่านะครับโอเควางตรงนี้ก็ได้ใช่ใช่ช่วงนี้สถานการณ์
<laughs> ใช่ใช่ ครับครับนี่นี่ฮะ อ่านี่นี่ ตัวจริงเนี่ยหล่อเหลาเอาการทีเดียวนะ
ครับผม ครับ <laughs> ครับ
ครับ เออประสบการณ์เป็นไงฮะที่ผ่านงานจากต่างประเทศหลายๆไปที่ไหนมาบ้างอย่างไร
คือจริงๆแล้วนะครับเชฟอ่ะนะครับก็คือ
ลองเล่าให้ผู้ชมรายการนะครับ
อ่าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งว้าเนอะ
อืมบ้านเดิมอยู่ไหนฮะ
จังหวัดตรังครับ
ครับ
ดิ้นรนว่าเอออยากจะมาหาอยากจะมาเรียนหนังสือก่อน
อืมฮะ
นะครับก็แน่นอนนะครับพ่อแม่หรือว่าป้ามะที่ต้องการให้เรามีการศึกษา
ครับ
อยากให้เฮ้ยมารับราชการก็ได้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ
ก็ขึ้นมาเรียนราม
อ๋อเรียนราม
เรียนรามคำแหงครับผ่านรามมาแล้วนะครับ
อันนี้แถวบ้านผมเลยฮะ <laughs> ครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรประสบการณ์
<laughs> แต่ไม่จบนะครับ <laughs> นะครับผมจับพลัดจับผลูก็ได้เข้าวงการโรงแรมนะครับคือมีพี่คนหนึ่งก็แนะนำว่าเอออยากทำงานโรงแรมไหมผมอะไม่ถนัดอาหารสักอย่างเลย
อ๋อฮะ ครับ
ไม่ถนัดเลยก็เฮ้ยวงการโรงแรมเพราะว่ามันก็ยังไม่ค่อยเฟื่องฟู
ครับ
นะครับน่าจะปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ก็พอมาได้คลุกคลีอยู่กับวงการอาหารเฮ้ยชอบ
อืม
รู้สึกชอบเฮ้ยอาหารฝรั่งโอ้โหมันไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวมันมีการตกแต่งมันมีการวางนู่นวางนี่ให้เป็น
ครับ อืม
prop มันน่าทานมาก
อ่า ครับ
ก็เลยติดใจทีนี้เฮ้ยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็นะครับก็ได้ไปศึกเอ่อก็ได้ไปเข้าโรงแรมที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมาตรฐานของโลกก็ว่าได้
ครับ
เป็นเชนที่มาจากต่างประเทศ
อืม
ทีนี้ผมก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยครับได้เรียนรู้การทำอาหารนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสนะครับ
ครับ
ไปต่างประเทศนี่แหละครับเป็นความภูมิใจของเชฟบ้านนอกคนหนึ่งจริงๆเลยนะครับ
อืม อัลฮัมดุลิลละห์
ครับผม
การตอนนั้นไปได้อย่างไรฮะเรามันมัน
คือจริงๆแล้วนะครับ
เหตุที่ต้องไปเพราะอะไร
มีคนมาติดต่อว่าเฮ้ย อยากอยากอยากไปทำงาน โรงต่างประเทศไหมที่บอกมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วว่าเชฟคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าได้ไปต่างประเทศนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปเลยครับไม่ลังรอเลยไม่รีรอเลยครับ
อืม อ่าอ่าครับ
ทุกอย่างปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บก็เดินทางบินเลยฮะไปฝรั่งเศส
อืม
นะครับไปอยู่ฝรั่งเศสมาน่าจะเกือบหกปีได้ครับ
โอ้นานนะฮะ
ได้ไปเรียนรู้อาหารต่างๆได้ไปดู
อันนี้ไปทำงานที่โรงแรมเลยไหมหรือยัง่ไงหรือไปกับ
เอ อมันมันกึ่งเป็นร้านอาหารครับเป็นร้านอาหาร
อ๋อเป็นร้านครับครับ
นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่เชฟบอกเชฟจะถนัดทางด้านอาหารยุโรปนะครับก็ไปได้ศึกษาได้ไปเรียนรู้เอาอาหารไทยบ้างไปผสมผสานกับอาหารยุโรปบ้างอะไรเนี้ย
อืม ครับครับ
นะครับได้ไปศึกษาที่บ้านเขาว่าก็เป็นยังไงอะไรอะไรความเป็นอยู่ยังไงอะไรเนี่ยครับ
อืม
ก็อยู่นั้นน่าจะสักเกือบหกปีครับ
อืม
ก็คิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาบ้านเรา
ครับ
นะครับกลับมาบ้านเราได้แล้วเพราะว่าเป็นห่วงม้าด้วยนะครับ ตอนนั้นพ่อก็เสียครับก็เหลือม้าคนเดียวก็เป็นห่วงม้าว่าเออม้าอยากจะ
อืม
อยากจะกลับมาอยู่ใกล้ๆม้าแล้วอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับก็วงการโรงแรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน ตอนที่เชฟกลับมานี่มันบูมมากเลย
เออ
แล้วมีโรงแรมห้าดาวไปเปิดที่จังหวัดตรัง
ครับ
ทีแรกกะว่าจะไม่เข้าวงการโรงแรมแล้วเพราะว่าเรามาจากต่างประเทศเนี่ยเราก็มีเงินมาก้อนหนึ่งอยากจะมาทำอะไรนู่นนี่นั่น
อืม ครับ อืม
แต่ว่า วงการโรงแรมมันหอมหวนมากและมีโรงแรมห้าดาวไปเปิดที่จังหวัดตรังด้วย
ขอโทษ
ก็เลย
ใน ตรงชายหาดด้านไหนฮะเนี่ย
ตรงชายหาดเขาเรียกว่าชายหาดปากเมง
เอ้าผมเคยไปฮะ
เคยไปใช่ไหมครับเป็นห้าดาวที่แรกของจังหวัดตรังเลย
ครับ อืม อ่าฮะ
ก็เลยเฮ้ย เอาวะยังไงอยากกลับเข้าวงการโรงแรมอีกเพราะตอนนั้นเราก็ยัง ยังมีไฟอยู่อะไรเงี้ย
อืมครับ
นะครับก็กลับเข้าวงการโรงแรมอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อยู่นานไหมฮะ
อยู่ประมาณสองปีได้ก็ชีวิตของเชฟเนี่ยเชฟอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะ
อืม
นะครับก็พอดี โรงแรมที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดและเป็นโรงแรมที่ดังด้วยห้าดาวด้วย
โอ้
นะครับขออนุญาตเอ่ยนามดาราเทวีเชียงใหม่
ไปต่อเชิญนะ ครับดังมากครับ
เป็นโรงแรมที่หรูหราอลังการงานสร้างมาก
ครับ
นะครับคืนละเป็นแสน
ครับ
ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเปิด
อืม
นะเสร็จแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเปิดก็ได้ไปทำอยู่ก็ประมาณเกือบสองปีเชฟอาจจะอยู่เชฟชอบเปิดโรงแรม
อ๋อครับ
ไปเปิดโรงแรมคือเราได้อะไรไปไปทำเองหมดเราไม่ไปตามคนอื่นเขาได้ไปออกไอเดียได้ไปแชร์ไอเดียทำเมนูอะไรช่วยกันทำสร้างมากับมือ
อืม ครับ เออเออได้เรียกว่าสร้างมากับมือ อ่าใช่ไหม
นะครับสร้างมากับมืออยู่นั้นเชียงใหม่ก็
อ่า ครับ
มาอยู่สนามกอล์ฟเป็น จริงๆแล้วเชฟไม่รู้นะหรือว่าเป็น
ครับ
ทุกอย่างถูก ทดสอบหรือว่าถูกกำหนดมาแล้ว
ครับ
นะครับเชฟได้ไปเจออะไรที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนึ่งตลอดเลย
อืม
สนามกอล์ฟอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
นะครับอมตะสปริงคันทรีคลับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ที่
ที่ชลบุรี
ครับ
นะครับเชฟได้เจอนักกอล์ฟระดับโลกมากเลยมาโอ้โหตื่นเต้นมากเลยขอลายวิ่งขอลายเซ็นนู่นนี่นั่นกัน
อืม อ่าครับครับ
นะครับ
แต่เราก็ได้ได้มีโอกาสเสิร์ฟทำอาหารให้ทาน
หลัง ใช่ครับทำอาหารเลี้ยงนักกอล์ฟโอ้โหนะครับไทเกอร์วูดก็มาอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนะครับ
อืม เออระดับโลกนะ
ระดับโลกนั้นมาระดับโลกนั้นเลยมา
ครับ
นะครับก็อยู่นั่นก็ทำเมนูอาหารให้เขาก็ชีวิตเชฟอ่ะมันเหมือนกับ นักเดินทางไปทำอาหารนะครับ
ครับครับ
เดินทางไปแบบเหมือนกับประเทศไทยต่างประเทศอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ก็ได้กลับมาอยู่ในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ได้ประมาณก็นั่นแหละสองปีสามปีอะไรอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีโอกาสทีนี้นะครับได้ไปประเทศอังกฤษ
เออไปต่อนะ
อังกฤษครับอันนี้ยากมากอังกฤษนะครับเพราะว่าก็ต้องมีการทดสอบเบสิก
ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษการทำอาหารยุคือเชฟไปเนี่ยเชฟไปทำอาหารยุโรปไปอยู่โรงแรมเล็กๆแต่ว่ามันเป็นร้านอาหารใหญ่มาก
อืม ครับ
ประมาณสักวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าน่าจะประมาณสักห้าร้อยซีทอ่ะ โต๊ะวางเต็มเก้าอี้เต็มชายหาดเลยครับ
อืม ครับ
ก็ไปอยู่นั่นก็น่าจะสามปีแต่อันเนี้ยโชคดีหน่อยหนึ่งนะครับเชฟได้พาภรรยาไปด้วย
ครับ
ก็แต่อยู่นานแล้วทีนี้
โอ
อยู่นานแล้ว
้ หมายความว่าภรรยาก็ได้เรียนรู้เรื่องเรื่อง
ภรรยาก็ภรรยาเชฟอ่ะ
เรื่องอาหารด้วย
ก็เป็นเชฟมาก่อนด้วย
อ๋อครับผม
นี่เราเป็นเชฟทั้งสองคน
อ๋อครับครับ
นะครับอยู่นู่นนี่ก็อยู่นั่นประมาณสองสามปีได้เหมือนกันก็
เออ
อยากกลับเมืองไทยอีกแล้ว
คิดถึงบ้าน <laughs> คิดถึงบ้าน
<laughs> นี่ไงบ้านคิดถึงบ้านนี่สำคัญที่สุด
อ่า
นะครับก็ได้ก็พอคิดถึงบ้านก็แน่นอนครับต้องกลับแต่ว่าเชฟนะครับ จะมีเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักเยอะ พอกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ดึงเข้าวงการโรงแรมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ได้มาเปิดโรงแรมเยอะมากเลยนะครับจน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 ทุกวันนี้
อืมครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาของโรงแรมอยู่
อ่าโรงแรมดังหลายๆใช่ <laughs> ครับ
โรงแรมดังใช่ไหมครับรู้ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
โรงแรมดังแถวศรีนครินทร์นะครับที่พี่น้องเราเป็นมุสลิม
ครับ เออครับ
ก็เป็นที่ปรึกษาเนี่ยช่วงทำโน่นทำเมนูอาหารน่าอยู่
อืมอืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ร้านนี้ก็ยังเปิดอยู่นะณปัจจุบันนี้ครับเราก็เปิดร้านอาหารอยู่ตอนนี้
อันนี้เป็นร้าน ร้านแรกไหมหรือที่ไหนยังไงครับ
จริงๆแล้วร้านอาหารของเชฟเนี่ย
ครับ
นะครับเหมือนกับเชฟหาทำเลไปเรื่อยๆร้านแรกก็อยู่ที่ซอยมิตทีนนะครับก็คือเป็นบ้านเราเอง
ครับครับ อ๋อ ครับ
นะครับเราก็อยู่ที่บ้านนะตอนนี้ก็อยู่ซอยมิตทีนอยู่
ครับ
นะครับก็ทำเองนู่นนี่นั่นด้วยก็ทำงานโรงแรมไปด้วยไอ้ภรรยาช่วยในทำด้วยเชฟวันหยุดก็มาด้วยดูเมนูเมนูอะไรเนี่ยครับ
อืมอืม ครับ
อืม
ทำไมถึงปักหมุดที่นี่ฮะปั๊มบางจากเลียบทางด่วนนี้ฮะ
ก็นะครับเชฟเล็งทำเล
ครับ
คือทุกที่อ่ะเชฟจะดูทำเลว่าเฮ้ย เราจะไปได้ไหมเรานู่นนี่ไหมแต่พอมาเจอบางจากเนี่ยมันติดมอเตอร์เวย์มันถนนมันสามารถไปกันได้รอบวงแหวนเลย
ครับ อืมอืมนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจเฮ้ยคุยภรรยาว่าเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีไหม
ครับ
มันใกล้บ้านด้วย
อืม
นะครับ
อ๋อคำ
มองเห็นหลังคาบ้านเลยครับหลังหลังเราซีรอก็ถึงบ้านแล้ว
ก็ไม่ใช่ เอ่ออยู่อยู่ซีรอตรงนี้เอง
ใช่ครับ
พี่น้องมาไม่ยากตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องอาหารกันก่อน
ครับ
จริงๆแล้วเชฟ อาหมัดเนี่ยนะฮะผ่านงานมาโอ้โหงานระดับโรงแรมระดับชั้นนำของโลกร้านอาหารดัง ของโลกทีเดียว วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราได้มานั่งคุยกัน แล้วก็จะได้นำเสนอเมนู เอ่อเท่าที่ผมทานมานะมากันก็ร้านเดิมตรงนู้นนะปากซอยตรงตรงบิ๊กซีตรงนี้ แล้วก็มาที่นี่แล้วก็ที่เซนเซนนี่ผมได้ไปทานขาแกะมาแล้วนะเชฟอามัดได้ทำให้ทานนะ
<laughs> ครับ
ที่ตรงนี้ก็ไปทานสเต็กสเต็กเนื้อสันในของเขาแล้วน้ำเกรวี่เนี่ยเด็ดมาก
ครับ
ผมว่าผมก็คนทานสเต็กมานะฮะเอ่อเป็นน้ำที่หอมทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันเตะจมูกแล้วมันจดจำจริงๆเลย
ครับ
อันนี้อีกประการหนึ่งก็คือ เอ่อ อะไรนะแผ่นกลมๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะเป็นภาษาอิตาเลียนนะ
เอ่อ
พิซซ่า
เอาพิซซ่าครับพิซซ่า <laughs> พิซซ่าของเราพิเศษครับท้ายเตาฟืน
พิซซ่า อ่าพิซซ่าเตาฟืนนะฮะควันฟืนมันหอมมันอบอวนนะฮะพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยเอ่อ วันนี้มีอะไรจะแนะนำนะฮะ
ก็คือนะครับเมนูเราก็ยังมีเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในช่วงเข้าในเดือนรอมฎอนเนี้ยเชฟจะมี special เมนูสักอ่าประมาณนี้ครับ
ครับ
สามสี่ อย่าง
ฮะ
นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นลาซานญ่าครับลาซานญ่าเนื้อนะครับซึ่งเราทำเส้นเอง
ครับ อืม
ทุกอย่างเราทำเองหมดครับเราทำแผ่นเอง
ครับ
เราทำซอสเนื้อขึ้นมาเองนะครับเพื่อออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ทานสองคนนี่อิ่มเลยครับ
ครับ ฮะ
อ่าฮะนะครับผมใหญ่ครับใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เลย เนี่ยปึ๊กเลย
นะครับผมแล้วก็อ่ะตัวที่สองก็จะเป็นไส้กรอกเยอรมัน
นี่ลาซานญ่า ครับ ฮะ
นะครับกับมันบด
โอ
นะเราใช้น้ำเกรวี่อย่างที่เราคุยเมื่อกี้นะที่เชฟเคี่ยวมาสองสามวันเนี่ย
้ ครับ ฮะ ฮะ
นะครับทานกับ มันบดแล้วก็ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็อีกตัวนะครับตัวนี้จะเป็น
อืม
cheese ball
ชีสบอล
cheese ball ครับอ่าทานง่ายๆครับเรามีน้ำซอสที่เป็น
ครับ อืม
signature ของร้านเราอยู่แล้วคือ Thousand Islands
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เครปอ่ะขาดไม่ได้เลยครับร้านคุณโยดาต้องมีเครป
อืม ฮะ อ่านี่นี่นำ
อันนี้เป็นเครปไข่นะครับมีสลัด
นำเสนอเลยนะฮะเป็นมีทั้ง
อ่านะครับ
สตรอเบอรี่มีผัก
สตรอเบอรี่ผักสลัดมีไข่มีชีสอยู่ในนี้หมดเลย
อ่าสลัดมี ครับ เรียกว่าเด็กๆชอบเลยเนี่ยนะชอบเลยนะฮะ
เด็ดเด็ดเด็ดๆครับ นะครับนอกจากนี้แล้วเชฟก็ยังมีเมนู special อีกเยอะแยะเลยครับอย่างเช่นน่องเป็ดตุ๋นสไตล์ฝรั่งเศส
โอ้นี่ชัดเลยนะ
อกเป็ดซอสส้ม
ครับ
นะครับน่องแกะตุ๋นอ่านะครับ
อืม
lamb shank ก็มีนะครับมีแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟกำลังจะติดต่อร้านค้าอยู่ว่าเราจะหาราคามาให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเมนูเยอะเลยครับ
สเต็กที่เด็ดๆเนี่ยของเชฟมีอะไร
สเต็กของเชฟก็จะมีเนื้อสันนอกออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะฮะ
ออสเตรเลียครับแล้วเราก็ใช้ สันในไทยด้วยครับเพื่อให้ได้ลูกค้ามาด้วยราคาที่ย่อมเยาแต่ว่า
ครับ ครับ
texture ของเนื้ออาจจะอาจจะไม่นุ่มเท่ากับเนื้อนอกนะครับแต่ก็โอเคนะครับ
อืมอืมครับ อืม
อืม
ท่านผู้ชมฮะเห็นเมนูเชฟแล้วแหมน้ำลายออกมาแล้วนะน้ำลายแตกเขาเรียกน้ำลายแตก
<laughs>
เอ่อคงจะได้คุยกันว่าเชฟเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ไหนบ้างแล้วก็จากประสบการณ์แล้วนะ เอ่อได้ข่าวว่ารับที่จะไปสอนไป training ใครจะเปิดร้านเนี่ยนะราคาย่อมเยาเรียกว่าถ้าจะเอาครบถ้วนยังไงลองลองดูที่มีมีหลักสูตรยังไงฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นโปรเจกต์อ่าเป็นเป็นโปรเจกต์หนึ่งของเชฟนะครับที่อยากให้พี่น้องเราที่อยากจะเรียนรู้เรื่องอาหารฮาลาลหรือว่าอาหารที่เป็นมุสลิมเนี่ย
ครับ ครับครับ อืมอืม
นะครับซึ่งมันหาทานได้ยากแล้วก็หาที่เรียนยากมันแพง
อ่า
นะครับก็คือเชฟก็ คิดเอาไว้ว่าถ้ามีร้านใครต้องการเปิดร้านอาหารที่มีครัวมีอะไรอยู่แล้ว
ครับ
นะครับหรือว่าต้องการที่จะให้เชฟไปดูแลทางด้านครัวจัดระบบระเบียบครัวให้ได้ทำงานยังไงให้มันเร็วให้มันคล่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พร้อมนะครับพร้อมเดี๋ยวติดต่อในในบล็อกเอ่อในเพจของเชฟมาได้นะครับคือเชฟเพชรคาปูโยดาอิตาเลียนฮาลาล
อืม อ๋อเอ่อเพจกาปูโยดาอิตาเลียนฮาลาล
คาปูโยดา อ่าใช่ครับติดต่อกันมาได้ครับเดี๋ยวจะจะลงเพจให้ทำอ่านี่ครับ
ครับ นี่กรรมวิธีการทานพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กทานได้ นะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้เหมือนต้นฉบับแล้วก็ในขณะที่เราได้เรื่องของฮาลาลด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับทำยังไงฮะเห็นควันไฟเนี่ยครับ
ก็คือของเชฟเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้ว ที่พิเศษสุดของเราก็คือน่าจะเป็นตัวแป้ง
อืมครับ
ตัวแป้งนี่เราทำสดทุกวันเลย
อ่าไม่ค้างไม่มีไม่มีทำค้างแช่เย็นไว้ไม่เอาไม่เอา
ไม่มีค้างครับ ไม่มีครับทำสดทุกวันเลยนะครับแล้วก็เราจะรู้ว่าวันนี้เราขายประมาณเท่าไหร่เราก็เตรียมของมาประมาณนะครับ
ครับอืมอืม ครับ
หมดปุ๊บเราขึ้นใหม่เลยเราจะไม่ทำมาเยอะ
เออก็คือ
หมดปุ๊บขึ้นแป้งใหม่เลย
ทำวันต่อวันเลยไม่ไม่ไม่ให้ไม่ค้างไว้
ทำวันต่อวันเลยครับ ครับแล้วก็พิซซ่าของเรานี่คือจะบางกรอบ
ครับ
ซึ่งพิซซ่าบางเนี่ยจะเป็น traditional หรือว่าเป็น culture ของอิตาลีเลยครับเขาจะทานแบบบางๆนะครับอบเตาฟืนนะครับแล้วมันจะได้ความร้อนที่คงที่แล้วก็มันจะได้ส่วนผสมของอ่าส่วนประกอบของ
ครับ อืมอืมอืม อืม
ของเตาอบจะมีเป็นหินลาวา
ครับ
นะครับพอเราวางพิซซ่าลงบนแผ่นหินเนี่ยมันจะร้อนเร็วขึ้นแล้วมันจะกรอบมันจะหอม
ครับ อืม อืม อืม
นะครับหอมหินแล้วก็มา กับฟืนมาเจอกันแล้วมันจะหอมมากมันจะแล้วมันทำให้พิซซ่าเนี่ย สุกเร็วด้วย
ครับ
เราใช้ในการอบสามนาทีเองครับ
ห้าสามไม่เกินสี่นาทีเออครับ
ไม่เกินสี่นาทีนะครับใส่เข้าไปปุ๊บไม่เกินสี่นาทีเราเอาออกแล้ว
ครับ นี่นี่ร้านอาหารหลากหลายชนิดนี้มีผู้ช่วยมีคนทำกันกี่คนยังไงฮะ
<laughs> จริงๆแล้วเชฟมีทีมงานนะครับประมาณ
ครับ
สองสามคนก็มาเป็นผู้ช่วยเชฟมาสอนก็นำพี่น้องมุสลิมเรานี่แหละครับมาฝึกมาสอนวิชาให้เขา
อืมอืม ครับ
นะครับก็เนี่ยครับจริงๆแล้ว
เออ
และอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเชฟนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้ไปสอนไปให้ความรู้เด็กๆนะหนึ่งโปรเจกต์ไปให้ความรู้เด็กๆทำโรงเรียนเล็กๆเด็กอนุบาลอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับให้ความรู้อย่างอย่างผมพวกเราทำงานสงเคราะห์กันเนี่ยมีสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านหทัยรักอยู่
ครับผม อ่า
อ่าอย่างนี้นะฮะเด็กๆเขาอยากจะทำพิซซ่าทานกันเองในอนาคตเนี่ยพอจะให้ความรู้ได้ไหม
แน่นอนเลยครับยินดีมากเลยครับติดต่อมาได้เลยครับนะฮะ
ครับ อืม ฮะ อินชาอัลลอฮ์นะ เออพี่น้องอาจจะฟังเราคุยกันเนี่ยเห็นอาหารหลากหลายเนี่ยนะ อยากจะเรียนรู้เรื่องการผลิตอาหารทำอาหารให้ได้อย่างเชฟเนี่ย จะสนสนใจที่จะเรียนรู้นะหรือโหฉันอยากเปิดร้านอาหาร เชฟจะสอนแบบไหนบอกราคาได้เลยแล้วบอกเบอร์ติดต่อได้เลย
โอเคนะครับก็คือนะครับ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนอาหารนะครับถ้ามีร้านอยู่แล้วเชฟไปสอนให้ถึงที่เลยนะครับ
ครับครับ
คลาสหนึ่งนะครับถ้า คลาสหนึ่งอันนี้ เราสามารถบอกบอกราคาได้เลยใช่ไหมครับก็คือนะครับเมนูน่าจะประมาณสัก
ได้เลยฮะตามเลยตามสบายนะฮะ
ยี่สิบถึงสามสิบ เมนูนะครับ
ครับครับ
เชฟคิดแค่หกหมื่นเองครับ
อืมอันนี้อันนี้เรียกว่าเมนูเต็มที่นะ
ก็คือ เมนู full เลยครับแล้วบอกแล้วคำนวณต้นทุนให้หมดเลยเขียนสูตรให้หมดเลย
อ่า ครับ ครับ
นะครับไปสอนถึงที่เลยถ้ามีร้านอยู่แล้วนะครับสอนวิธีการด้วยทำยังไงสอนการตลาดด้วยเราทำยังไงให้อาหารมัน
อืมอืม ครับ อืม นี่หกหมื่นไม่แพงนะ
ไม่แพงครับไม่แพง
ถือ ถ้าไปเรียนตามคลาสของ
<laughs> โอ้เป็นแสน
โรงแรมอย่างเงี้ยโอ้โหโดนหลายตังค์
ดูหลายตังค์ครับดูหลายตังค์
ทีนี้ โอ้โห เบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยมีมีมีแบบเอ่อประเภททำสองสามเมนูไม่มากนักอะไรนะ
อ่า
คิดยังไงแบบนั้น
อย่างนี้ก็ได้ครับจริงๆแล้วเชฟคิดอยู่ที่เมนูละอ่า
ครับ
สองเก้าเก้าเอ้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เห็นไหมเนี่ยนะอ่า
<laughs> นะครับ
อ่า เรียกว่า
เมนูละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือสอนทุกอย่างเลย
อัลฮัมดุลิลละอ่าอันนี้เนี่ยผมอยากจะทำสเต็กโอ้โหไม่ยากเลยเชฟ
ใช่ครับอืม ไม่ยากเลยไม่ยากเลยครับ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้ามาเรียนอยากจะทำพิซซ่าอยากจะทำเอ่อเอ่อเส้นทั้งหลายนะเนี่ยฮะ
อ่ะสอน
เอ่อ <coughs> เชฟฮะ พูดถึงเรื่องดีๆมาเยอะเลยปัญหามีบ้างไหมจากการทำร้านอาหารเราเป็นเชฟด้วยเนี่ยมีปัญหาบ้าง
จริงๆแล้วปัญหานะครับ ก็คือการทำร้านอาหารต้องมีใจรักโดยเฉพาะเราลงมือทำเองนะครับมันเป็นอะไรที่เราเราทำมา
อืม
ทำด้วยใจจริงๆเลย
ครับ
ปัญหาทุกคนเปิดร้านอาหารมีปัญหาทุกที่ครับลูกน้องเดี๋ยวลูกน้องออกมั่งเดี๋ยวลูกน้องไม่อยู่มั่ง
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคนเป็นเชฟจะต้องทำให้ได้ ถึงแม้ลูกน้องเอ้ยลูกน้องบอกว่าเชฟครับวันนี้ผมขอลาออกนะครับเราต้องไปทำได้
อ่า อืม
จนกว่าจะมีคนใหม่มานี่คือการเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ครับ เออ
คือเราไม่ใช่ผู้บริหารแต่ผู้บริหารเนี่ยคนออกไปเขาก็รับคนมาทำแทน
ครับ
แต่ว่าลูกน้องออกปุ๊บเราต้องทำทำก่อนจนกว่าจะมีคนเข้ามา
ร้านนี้ไม่กลัวแล้วครับปูโยดาทั้งสามีแล้วก็ภรรยาเนี่ยทำได้หมด
<laughs> ครับผมทำได้หมดครับทำได้หมด
ทำได้หมดนะแล้วลูกๆเห็นลูกๆช่วยกันทำนะ
ทำได้หมด ใช่ครับช่วยกันหมดลูกมีลูกสาวก็มาช่วยเสิร์ฟช่วยนู่นนี่นั่น
ครับ อืม
และเชฟอีกมีหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่จะบอก
เชิญนะเชิญเชิญ
คือตอนนี้เรามีเราทำเชฟกับภรรยานะครับทำหนังสือแจก
หนังสือตำรา
หนังสือสูตรอาหารเลยครับ
ตำราสูตรอาหาร
สิบเมนู
มาชาอัลลอฮ์
ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวถ้าสถาบันไหนติดต่อเข้ามาอ่าเดี๋ยวเชฟจะคุยกับฟาติมะหรือภรรยาเชฟอ่ะ
ครับ อืม ครับ
นะครับเพื่อแจกใครครับแจกพี่น้อง มุสลิมของเราที่ต้องการจะทำอาหารทานเอง
อืม ครับ
นะครับหรือว่าสถาบันไหนที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงที่ไม่มีไม่มีรายได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้ยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อินชาอัลลอฮ์นี่เป็นยาริยะห์เลยนะ
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นประสบการณ์ของเชฟนี่ไล่ตั้งแต่เริ่มต้นนะจะมาเรียนเรียนหนังสือนะจริงๆจะเป็นประหลัดมั้งนะ เรียนรามเนี่ยนะรัฐศาสตร์แต่แต่ว่านะอัลลอฮ์ให้วิถีที่ปรับเปลี่ยนไปทางด้านการทำอาหารได้ไปอยู่โรงแรมต่างประเทศนะฝรั่งเศสไปที่หลากหลายประเทศแล้วนำประสบการณ์มาแต่ที่
ใช่ครับ
พวกเราภูมิใจก็คือเชฟเนี่ยนำอาหารดีๆนะซึ่งเปิดร้านแล้วเป็นอาหารฮาลาลนะให้ท่านพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยได้มีโอกาสมาทาน เมนูที่หลากหลายแล้วก็ที่เป็นต้นแบบของ เมนูอาหารซึ่งเชฟผลิตเองได้นะคิดค้นเมนูต่างๆเพื่อให้พวกเราได้มาลิ้มลองกันคาปูโยดาตั้งอยู่ในเชิญชวนให้โอกาสเชฟช่วงท้ายนี้
โอเคนะครับคาปูโยดาก็คือตั้งอยู่ที่ถ้าเป็นถนนกาญจนาภิเษกสิบสองนะครับถ้ามาจาก
เชิญนะฮะ ครับ ครับ กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่
กรุงเทพกรีฑาขัดใหม่นะครับเลยวัดราชบัวขาวมาน่าจะจากหนึ่งร้อยเมตร
ครับ เข้ามาเลียบทางด่วนนี้
เลียบทางด่วนอยู่ซ้ายมือครับอยู่ในปั๊มบางจากเลยครับมาง่ายมาก
อ่า ครับ อ่าไม่ยากเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นป้ายคาปูโยดา
นะครับ ครับผมถ้ามาจากสุเหร่าซีลอก็ลอดลอดลอดสะพานมาก็ถึงเลย
ครับ ครับนะอ่า
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับ คนทำอาหาร หลายท่านก็บอกต้องทำด้วยใจเชฟอยากจะฝากอะไรตรงนี้เชิญฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้วการทำอาหารเองนะครับคือนี่เชฟเชฟพูดในฐานะที่เชฟเป็นเชฟนะครับและเป็นเจ้าของด้วย
ครับ อ่า
มันไม่ง่ายเลยครับ
ครับ
นะครับการทำอาหารยังไงให้ได้ ลูกค้ามาแล้วกลับ มาทานอีกอันนี้ยากมากเลยครับถ้ารสชาติไม่อ่า
อืม มามาซ้ำกับเรา
นะครับคนเปิดร้านอาหารนี่คือต้องการอะไรต้องการลูกค้ามาทานครั้งแรกแล้วเขากลับมาอีกนี่คือเป็นความภาคภูมิใจว่าเอาละอาหารของเราน่าจะถ้าลูกเขากลับมาเนี่ย
ครับ
ก็โอเคแล้ว
อืม
คิดว่าอาหารของเรานี่น่าจะ ถูกปากเขาแล้วแต่ถ้าเขามาครั้งแรกแล้วปุ๊บหายไปเลยเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ก็นะครับหนักหนักนะครับต้องต้องต้องหนักๆแล้วแต่เชฟสังเกตนะครับลูกค้าเชฟนะครับคนเก่า
อืม อืม
ก็เยอะ
อืม
ลูกค้ามาใหม่ก็เยอะคนเก่ามาแล้วกลับมาทานอีกก็มานั่งคุยมานั่งคุย
อืมครับ อืมอัลฮัมดุลิลละห์ นะ
ถามธุรสุขสุขดิบกันอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเป็นผู้ที่เชฟที่มีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็เป็นเชฟที่มีฝีมือคนหนึ่งนะฮะเรียกว่าอยู่ในแนวหน้าของมุสลิมเรา อาหารยุโรปอาหารอิตาเลียนนะครับฝรั่งเศส เมดิเตอร์เรเนียนนะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ผ่านงานมามากมาย นี่เป็นส่วนหนึ่งเราอยากจะได้ให้ท่านได้มีโอกาสมานั่งทานร้านกาปูโยดาแห่งนี้นะครับ เมนูนี่หลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวที่ที่ชมมาแล้วเนี่ยเป็นเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่านั้นเยอะ สำหรับผมแล้วอยากจะบอกว่ายาตีมคัดสรรขอคัดสรรให้เชฟอะหมัดร้านกาปูโยดาเป็นหนึ่งอาหารอิตาเลียนบ้านเรา นะฮะวันนี้ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสแล้วขอให้เชฟได้รักษามาตรฐานนี้และพัฒนา แล้วอย่าลืมฮะถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องการผลิตอาหารทำอาหาร ยุโรปอิตาเลียนฝรั่งเศส ติดต่อมาที่เชฟอาหมัดอย่างนี้ครับสามารถที่จะมาเรียนรู้ก็ได้แวะมาเยี่ยมที่นี่ก่อนก็ได้ลองมาทานดูถ้าถ้าถูกใจแล้วค่อยมาเรียนรู้ก็ได้ วันนี้ผมอันดรุชิสวันดีเชฟ อาหมัด
ครับ
นามสกุลใดนะ
จริงๆแล้วเชฟชื่อเชฟพิเชษหนูพุทธ
อ่าพิเชษหนูพุทธนะจากคาปูโยดานี่แหละครับ
<laughs> เชฟหนูพุทธครับ
เ, เชิญชวนให้พี่น้องมาชิมอาหารที่นี่คาปูโยดาเลียบทางด่วนในปั๊มบางจากครับลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh, alright. Oh.